กันสั่นมันจะนิ่งขนาดนั้นเลยเหรอ ไหนลองวิ่งขึ้นบันไดดิ แมวเดินไปมันก็จะ track ตัวแมวตามไปด้วย แบบนี้เลย แมวเดินไปเลย เห็นไหม ก็คือทำให้ตัว Object ที่เราจะถ่ายครับไม่หลุดเฟรมครับผม 64 ล้านพิกเซลเก็บได้ขนาดไหนนะ อันนี้ลองดูตรงที่เก็บรายละเอียดตรงนี้ครับ ว้าว เห็นไหมครับ สวัสดีครับ พบกับช่องของ SquidMan.ExE นะครับ แล้ววันนี้ผมอยู่ที่ย่านสะพานพระราม 8 นะครับผมก็อยู่กับมือถือครับที่เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดMi Note 10 Lite ซึ่งเป็นมือถือที่เพิ่งออกมาได้ไม่นานนะครับ เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานนี่เอง ในส่วนที่ผมจะมารีวิววันนี้ ก็จะเป็นส่วนของการถ่ายภาพและวิดีโอนะครับ ซึ่งก็ต้องใช้นอกสถานที่แบบนี้นะครับในการถ่าย เดี๋ยวเรามาลองดูครับว่าเจ้ามือถือตัวนี้เนี่ยครับมันสามารถถ่ายภาพและวิดีโอออกมาเป็นยังไงบ้างครับ ไปดูกันครับ เดี๋ยวเรามาลองโหมดกล้องกันดูดีกว่าครับ พอเข้ามาใน Photo นะครับ ก็จะมีแบบมุมปกตินะครับ อันนี้เป็นภาพมุมปกติเดี๋ยวผมลองถ่ายดูก่อน แบบนี้ครับ คราวนี้มันจะมีมุม wide นะครับ แบบนี้เลยโห wide มาก เอาลองดูมุม wide นะครับ ก็จะได้มุมที่กว้างมากๆเลย ส่วนนี้ครับเป็น tele นะครับ 2x แบบ digital zoom นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองซูมตรงไหนดี ลองถ่ายตรงนั้นดูแล้วกันนะครับ กดถ่ายครับ ซึ่งภาพที่ได้นะครับก็จะมีความคมชัดนะครับ ลองซูมเข้าไปดูนะครับ เก็บรายละเอียดต่างๆ ได้ค่อนข้างโอเคนะครับ อันนี้โหมดปกตินะ แล้วก็ลองแบบ wide super wide ดูครับ ก็จะเห็นว่ามันเป็นภาพที่ได้มุมกว้างมากๆครับ ส่วนนี้เป็น tele นะครับ 2x Digital ก็จะสังเกตว่าการเก็บรายละเอียดนะครับ ในระยะไกลก็ทำได้ดีอยู่ และเนื่องจากตัวกล้องนะครับ มันก็จะมี AI Mode นะครับ พอเราส่องไปที่ Object นะครับ อย่างเช่นส่องไปที่ต้นไม้นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นรูปใบไม้นะครับ สีเขียวแบบนี้ สีเขียวมันก็จะเร่งสดขึ้นมากๆเลยครับ เดี๋ยวผมลองถ่ายดูก่อน สีเขียวต้นไม้มันเขียวมากๆเลยนอกจากนี้นะครับ มันยังมีโหมด macro นะครับ ซึ่งจะสามารถทำให้เราเข้าไปใกล้ขนาด 2 มิลลิเมตรได้ครับ macro ก็ยังเป็น AI นะ ลองเข้าไปใกล้ๆใบไม้ดู ลองกดถ่ายดูสักหน่อยนึง แล้วลองมาดูภาพกันครับ นี่เป็น super macro นะครับ ก็จะเห็นว่ามันเก็บถึงรายละเอียดของ ตัว ขนบนใบไม้ได้เลยนะครับ ซึ่งปกติมองตาเปล่าเนี่ยก็แทบจะไม่ได้สังเกตเห็นเลย เดี๋ยวลองหาอีกสักใบหนึ่งดู เห็นไหมครับว่ามันจะสามารถเก็บรายละเอียดของขนบนใบไม้ได้เอาคราวนี้ผมลองถ่ายภาพดูครับ แล้วลองมาดูกัน เนี่ยครับมันก็จะมีภาพขนของตัวบนใบไม้นะครับขึ้นมาเลย โอเค เราลอง macro ไปแล้วครับ ในโหมด photo เนี่ยครับมันถัดไปก็จะมีโหมด 64 ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองเลือกดู อันนี้เป็นภาพนะครับ 64 ล้านพิกเซล เดี๋ยวผมลองถ่ายดูนะครับ โฟกัสก่อน แล้วก็ถ่ายนะครับ คราวนี้ลองมาซูมดูรายละเอียดกันครับ ว่า 64 ล้านพิกเซลเก็บได้ขนาดไหนนะ อันนี้ลองดูตรงที่เก็บรายละเอียดตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ 64 ล้านพิกเซลมันเก็บรายละเอียดได้ไกลนะครับ ดูอย่างโคมไฟนะครับ ก็เก็บรายละเอียดได้ดีอยู่ เดี๋ยวผมลองซูมเอาดูว่าโคมไฟอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนู้นเลยครับ เล็กๆ นิดเดียว ถือว่าทำได้ดีนะครับ 64 ล้านพิกเซล เหมาะสำหรับเวลาไปเที่ยวที่ต่างๆ แล้วก็อยากจะถ่ายภาพแล้วเก็บรายละเอียดได้เยอะๆนะครับ โหมด 64 ล้านพิกเซลเนี่ยก็ทำได้ดีมากๆเลยครับ
Wow.
คราวนี้มาลองโหมดพาโนรามากันหน่อยครับ พาโนรามาของตัวนี้นะครับ สามารถที่จะ sweep นะครับ ไป ทางใดทางหนึ่งนะครับ แบบนี้ มันก็จะต่อรูปออกมาให้ครับ แล้วก็กดโอเคปุ๊บ มันก็จะประมวลผลครับ เดี๋ยวลองมา ดูรูปกันหน่อย อันนี้เป็นภาพพาโนรามานะครับ ที่ลองถ่ายเมื่อกี้ออกมานะครับ มันได้มุมกว้างพอสมควรเลยครับ
Wow.
ในโหมด Pro นะครับ จะมีการตั้งค่าหลาย ๆ อย่างได้นะครับ เช่น white balance นะครับ ปรับค่า K ได้เลยนะครับผมว่าจะเอาค่า K เท่าไหร่ หรือจะเป็น white balance auto นะครับ ค่า F นะครับ F stop ค่า shutter speed ครับผม ปรับได้สูงสุด ถึง 30 วินาทีครับ แล้วก็เร็วสุดนะครับ1ส่วน4,000 วินาที ค่า ISO ครับ ปรับได้สูงสุดอยู่ที่ 6,400 ครับผม แล้วก็ค่าชดเชยแสงนะครับ ชดเชยแสงได้ 3 step 4 step เลยครับ ถึงบวก 4 นะครับ แล้วก็ลบ 4 ส่วนเลนส์ก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเป็น เลนส์อะไรครับ เลนส์ wide นะครับ เลนส์ ultra wide หรือเลนส์ macro ครับผม สามารถปรับให้มีค่าการวัดแสงนะครับ วัดแบบไหนนะครับ เป็นจุดหรือเป็นเฉลี่ยทั้งเฟรมนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเป็น 64 ล้านพิกเซลหรือเปล่านะครับผม แล้วก็ปรับนี่นะครับ ค่า focus peaking นะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะ ไปจับโฟกัสให้เห็นแล้วสังเกตว่าจุดที่จับโฟกัสก็จะเป็นสีแดงครับ ฟิลเตอร์นะครับ มีมาให้เพียบเลย เราสามารถเลือกฟิลเตอร์ตั้งแต่ก่อนถ่ายได้เลยครับ โอ้เยอะมาก สำหรับกล้องหลังนะครับ เราพูดถึงภาพถ่ายไปแล้วลองกลับ อันนี้เป็นกล้องหน้านะครับผมสังเกตว่ามันก็จะถ่ายได้ออกมา ชัดดีทีเดียวครับ ลองกดถ่ายดูสักหน่อย เนี่ยครับ อันนี้คือส่วนของกล้องหน้านะครับผมก็ถือว่าเก็บสีอะไรได้สวยดีทีเดียวนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันยังสามารถปรับได้นะครับ Beauty นะครับ เช่นทำให้ผิวสวยนะครับทำผิวเรียบเนียนได้ทำให้หน้าผอมลงได้ครับทำให้ตาใหญ่ ขนาดจมูกนะครับ แล้วก็ขนาดคางครับผม รวมถึงปากนะครับ hairline makeup ก็ได้นะครับสำหรับคนที่เป็นผู้หญิงนะครับทำตาแบบเป็นประกายสไตล์มังกะได้ด้วยนะครับ เป็นแบบในตาเป็นวิ้งวิ้งอะครับ หรือจะทำในตาเป็นเสี้ยวพระจันทร์ครับ เป็นลายดอกไม้ ได้หมดเลยนะครับ เป็นขีดขีดเหมือนเราใส่คอนแทคเลนส์เลย ได้เยอะมากๆครับ พูดถึงส่วนของภาพถ่ายกันไปแล้วนะครับ คราวนี้ลองมาดูส่วนของวิดีโอกันบ้างดีกว่า ผมเลือกเป็นวิดีโอนะครับ การถ่ายวิดีโอนะครับก็ยังเหมือนเดิมยังมีโหมดให้เลือกนะครับเป็น track moving object นะครับ การ track moving object นะครับ คือแบบนี้ครับ พอเราจิ้มไปที่จอนะครับ พอเขาขยับกล้องไปทางไหนเนี่ย มันก็จะจัด composition แบบเดิมนะครับ ตามตัวน้องแมวไป เราเลื่อนกล้องนะครับ มันก็จะจับภาพตามตัวแมวอยู่อย่างนี้เลยครับ แม้ว่าแมวจะเดินออกไปนะครับ มันก็จะวิ่งตามแมวไปด้วย มันก็จะช่วยในการจัดองค์ประกอบภาพนะครับ ให้มันสวยงาม แม้แมวจะเดินออกไป เนี่ยครับ อย่างที่เห็นเลย อันนี้ Vlog Mode นะครับ ถ้าเคยเห็นตัวรีวิวก่อนหน้านี้ ผมจะ test Vlog Mode ไปละหลายทีนะครับ ซึ่งจะเป็นการถ่ายวิดีโอแบบมี preset ครับ Macro ก็ยังถ่ายวิดีโอได้นะครับ แล้วก็โหมด Portrait นะครับ Beauty ก็ยังสามารถตามมาใน โหมดวิดีโอเช่นกัน นอกจากนี้นะครับใน Setting นะครับก็ยังมี Show Grid Line นะครับ จุดตัด 9 ช่องแบบนี้ แล้วก็ถ่าย Time Lapse ครับ เร่งเวลาให้เร็วขึ้นนะครับ Time Lapse ก็คือทุกอย่างก็จะเร็วขึ้นหมดเลย แล้วก็สามารถเลือกความละเอียดได้ครับ ว่าจะเอาแบบ Full HD 30 fps นะครับ Full HD 60 เฟรมนะครับ 4K 720 นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย 4K สูงสุดอยู่ที่ 30 fps ครับผม เดี๋ยวไว้ผมมาลองถ่าย 4K ให้ดูแยกอีกคลิปหนึ่งดีกว่า เพราะว่าจะเป็นคลิปที่เป็นโชว์รายละเอียดของ 4K ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ครับเป็น Straighten นะครับ ก็คือสามารถที่จะกำหนดเส้นนะครับ เพื่อช่วยเราเล็งไม่ให้มันเอียงได้ครับ แบบนี้ก็จะทำให้เราได้ตั้งกล้องได้ตรงขึ้นนะครับสำหรับคนที่ถ่ายรูปแล้วเอียงเนี่ยครับ ถ่ายวิดีโอแล้วเอียงก็สามารถใช้ตัวนี้ช่วยได้ครับ ให้มันตรงมากขึ้น วิดีโอสั้นนะครับ อันนี้ก็จะถ่ายแบบมีลูกเล่นต่างๆได้ครับ คาไลโดสโคปนะครับ สนุกสนุกนะครับเผื่ออยากจะทำวิดีโอที่เป็นแนว สร้างสรรค์นะครับผม แล้วก็สามารถที่จะปรับความเร็วได้ครับ ให้วิดีโอนี้เร็วขึ้นหรือช้าลงนะครับ ผมเคยทำดูละช้านี่คือช้ามากนะครับ เป็น super slow เลย แล้วก็ยังมีโหมด สโลว์โมชั่นนะครับ ซึ่งสามารถถ่ายให้ทุกอย่างช้าลงได้นะครับผม หลังๆนะครับ โทรศัพท์ของเสี่ยวมี่เองก็จะถูกลด ฟีเจอร์ตรงนี้ไปนะครับ คือไม่สามารถถ่ายวิดีโอ slow motion 960 fps ได้นะครับ ซึ่งมันเป็น speed ที่ช้ามากๆ แต่คราวนี้ในตัวนี้เนี่ยครับ 960 fps มันกลับมาแล้ว เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูดีกว่าครับผมสำหรับโหมด slow motion นะครับ ถ้าอธิบายว่าช้าแค่ไหนก็คืออย่างลุงคนนี้ที่กำลังวิ่งเนี่ยครับ มันสามารถทำให้เหมือนลุง กำลังลอยอยู่กลางอากาศได้เลย หรือผมที่กำลังวิ่งอยู่เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ดูเส้นผมที่ขยับอยู่ แล้วก็รถที่วิ่งนะครับ มันช้ามากๆ นี่ครับสเก็ตบอร์ด ช้าสุดๆไปเลยนะครับ แบบนี้เหมือนลอยอยู่กลางอากาศได้ หรือจะเป็นพี่คนนี้ครับที่กำลังเล่นฮูลาฮูปอยู่เห็นไหมครับ จากเดิมที่มันเหวี่ยงเร็วๆเนี่ย มันก็จะช้าจนแบบเราสามารถที่จะจับตามองฮูลาฮูปได้เลย เดี๋ยวเรามาลองในโหมดของวิดีโอดูนะครับ อันนี้เป็นการลองเดินถ่ายนะครับ แล้วก็พูดกับ กล้องหน้านะครับผม โดยไม่ได้ใช้ gimbal ช่วยนะครับ ไม่รู้ว่ากล้องเนี่ยมันจะสั่นหรือเปล่านะครับผม แต่ผมว่าสั่นนะ เพราะว่า ภาพในวิดีโอที่ผมเห็นตอน preview ตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะสั่นมากๆเลยครับ เมื่อกี้เราลองวิดีโอกล้องหน้าไปแล้วครับ ลองกล้องหลังมั่งดีกว่า ซึ่งก็เป็นตามปกตินะครับของรีวิวช่องนี้ที่จะมีการทดสอบนะครับ การรีวิว การถ่ายกล้องหลังนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังเดินถ่ายนะครับ ไปดูน้องๆสเก็ตบอร์ดดีกว่า เป็นไงบ้างครับ ภาพสั่นไหม ลองเดินดู คราวนี้มาลองใช้เลนส์วายในการเดินถ่ายวิดีโอดูดีกว่า เดี๋ยวผมจะลองเดินดูนะครับ อันนี้เป็น โหมดวายนะ ผมว่ามันก็นิ่งใช้ได้นะเนี่ย ลองวิ่งซะหน่อยดีกว่า ลองวิ่งดูครับ เฮ้ยภาพในเฟรมในกล้องมันดูนิ่งมากเลยอ่ะ มันสั่นมะเนี่ย ดูนิ่งมากเลยฮะ กันสั่นมันจะนิ่งขนาดนั้นเลยเหรอไหนลองวิ่งขึ้นบันไดดิ มันนิ่งได้ขนาดนี้เลยเหรอ ประหลาดดีฮะ คราวนี้ผมจะลองวิ่งลงบันไดดูแล้วกัน เป็นไงบ้างครับ เมื่อกี้ลองวิ่งขึ้นไปแล้วคราวนี้ลองวิ่งลงดู โอเค ตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้วนะครับผมก็อยู่ตรงสวนสาธารณะ ข้างสะพานพระราม 8นะครับที่นี่ก็จะมีคนมา วิ่งออกกำลังกายครับผม อากาศตอนนี้ก็ เย็นสบายดีครับลมแรงใช้ได้ ตอนถ่ายภาพมันก็จะขึ้นเป็น AI เป็นรูปแมวด้วยนะ อันนี้เป็นวิดีโอนะครับอาจจะไม่มี AI รูปแมวแต่ก็นี่ครับ เป็นไงบ้างความละเอียดของการถ่ายวิดีโอนะครับ เมียว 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 น่ารัก ขนนิ่มจัง ไม่มีอาหารมาให้เลยเขาน่าเอาอาหารแมวมาให้เดี๋ยวนะเอาขนมแมวมาให้นางแบบกลัวกล้องไหมครับ กลัวกล้องไหม ลุกขึ้นเคารพธงชาติก่อนเร็ว6 โมงแล้วนะครับตอนนี้ ทุกคนก็ยืนตรงเคารพธงชาติกันหมด ตอนนี้นะครับทุกคนก็คงจะได้เห็นแล้วนะครับว่าการถ่ายภาพและวิดีโอของกล้องเสี่ยวหมี่ Mi Note 10 Lite ตัวนี้นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ ใช้โหมดถ่ายภาพต่างๆการใช้โหมดวิดีโอต่างๆ การใช้เลนส์ต่างๆในการถ่ายนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเห็นตัวอย่างประมาณหนึ่งแล้วก็เป็นข้อพิจารณาในการดูกล้องมือถือตัวนี้ได้ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามครับผม แล้วพบกันใหม่นะครับครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย เรากำลังเดินออกนะครับ เดี๋ยวไปเซเว่นซื้อขนมแมวมาขอบคุณเจ้าเหมียวน้อยซะหน่อย ตอนนี้ก็ 6:17นะครับ มืดแล้ว เดี๋ยวผมรีบไปดีกว่า เดี๋ยวกลับมาแล้วแมวหาย ถึงเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วครับ อ้าว มีพอดีเลย อันนี้ปะ ฉันมาแล้วเจ้าแมวเหมียว กำลังเดินไปหานะ อยู่ตรงนั้นพอดีเลย มาแล้ว มากินแล้ว กินแล้ว กินแล้ว เย้ <laughs> ชอบอ่ะดิ อร่อยไหมลูก แล้วเจ้าของไปไหน มีปลอกคอแต่ไม่มีเจ้าของเหรอ กิน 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 เขาก็ <laughs> จะหมดหลอดแล้วนะเนี่ย อ่ะ กินแล้ว เอาให้หมด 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 เดี๋ยวจะได้ทิ้งละ เดี๋ยวไปหาที่ทิ้ง <laughs> ก็จบภารกิจของวันนี้เรียบร้อยครับ อ้าว แถมท้ายอีกแล้วกัน ขอทดสอบถ่ายวิดีโอกลางคืนดูหน่อยนะครับ นี้เลนส์วาย ตอนนี้จะทุ่มหนึ่งครับ ก็เรียกว่าถ่ายได้ดีอยู่นะ วิดีโอเนี่ย โอเคเลย